เบิ่งพี่น้องมื้อนี้ได้ ข้าวปุ้น เส้นสดน้ำยาปลาพี่น้อง อืมเป็นตาแซ่บบ่จ้ะ อันนี้ซื้อเพิ่นมาเด้อจ้ะพี่น้องเป็นเส้นสด สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้ขนมจีน น้ำยา ปลาเด้อพี่น้องจ้าแล้วก็เป็นขนมจีนเส้นสดจ้ะพี่น้องมื้อนี้ซื้อเพิ่นมาจ้ะพอดีแฟนเพิ่นซื้อมาสองชุด ก็เลยแบบ เอาชุดหนึ่ง มา ถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง เป็นเส้นสดเด้อพี่น้องนี่เส้นน้อยๆพี่น้องจ๋า เพิ่นบีบมาใหม่ๆ เพิ่นว่าเป็นร้านดัง ร้านเด็ด อยู่ในร้อยเอ็ดจ้ะ ร้านใต้ถุนหรือเปล่าพี่น้องใต้ถุนร้อยเอ็ดบ่มั่นใจ แต่ว่าเป็นขนมจีนเส้นสดน้ำยา กะทิจ้ะ อืม น้ำยาเข้มข้นแห้งพี่น้อง ใบสะระแหน่ กินกับขนมจีนหอมหอมแซ่บพี่น้อง ดึกแล้วที่พี่น้องก็ได้ ว่าสิบ่กิน ขนมจีน กินข้าวผักหลายๆพี่น้องแซ่บ ว้ายอ้าปากกว้างส่ำใดเนี่ย อืม อืม แสงไฟกับขาวโพดพี่น้อง กินขนมจีนกับขาว เห็นบ่น้อพี่น้องจ๋า อืม แซ่บหลาย เกลี้ยงจานพี่น้อง